ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่วิดีโอนี้ครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ผมก็มานั่งอยู่หน้าฟิตเนสเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวกำลังจะเข้าไปเล่นแขนครับผม ผมเพิ่งหายไม่สบายนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็หยุดเล่นไป สอง วันเต็มๆครับ น่าเสียดายครับผม เพราะว่าก่อนหน้าที่ผมจะไม่สบายครับ ผมก็เล่นได้เต็มที่ แล้วก็เล่นโดน แล้วก็กินแคลอรี่ถึงมาตลอดนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม เราก็ต้องเจออุปสรรค แล้วก็รับมือกับอุปสรรคแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมก็จะพยายามเล่นแขนให้เต็มที่ครับผม ผมสเกลแคลอรี่ลงมานิดนึงนะครับในช่วงที่พักไป เพราะว่าไม่ใช่ว่าผมไม่ได้เล่นฟิตเนสแล้วผมจะกิน สามพัน แคลอรี่เยอะๆแบบนั้นนะครับ ผมคิดว่ามันอาจจะไม่ดี เพราะว่ามันจะทำให้ไขมันเพิ่มมาโดยไม่จำเป็นได้นะครับ ผมก็จะปรับแคลอรี่ลงมานะครับ สองวันที่ผ่านมาผมก็กินอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย แคลอรี่ หรือว่าต่ำกว่านั้นนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะทำให้น้ำหนักผมคงที่ครับ เหตุผลก็คือการสังเคราะห์โปรตีนนะครับ มันจะมีระยะเวลาประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมง หลังจากเราเล่นถูกไหมครับ ถ้าสมมติมันเลยออกไปจากนั้นแล้วการที่ผมตะบันแคลอรี่เข้าไปเยอะๆครับ มันจะไม่ได้ช่วยให้กล้ามขึ้นนะครับ มันก็จะส่งผลแค่ให้ไขมันเพิ่มครับ ซึ่งอันนั้นเราก็ไม่ต้องการอยู่แล้วถูกไหมครับ นั่นแหละครับเพื่อนๆ อันนั้นก็เป็นเรื่องของฟิตเนสนะครับ เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องการงานกันบ้างนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับ หลังจากเล่นฟิตเนสตรงนี้ผมก็จะกลับไปเริ่มงานช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้าก็น่าจะเป็นการพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันที่ผมเคยเล่าให้เพื่อนๆฟังไปนะครับ ว่าผมกำลังทำอยู่ในตอนนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ครับผมเคยเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเราเจอปัญหาเรื่องโดเมนที่พอเราจะไปซื้อโดเมนนะครับ เราไม่สามารถติดต่อผู้ขายได้ครับ อันนี้เราก็แก้ปัญหาเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่ผมคุยกับลูกค้าเราก็ตัดสินใจกันว่าเราจะไปซื้ออีกโดเมนหนึ่งที่มันมีให้เราพร้อมใช้งานนะครับ อันนั้นก็คือเป็นโดเมนที่ผู้ให้บริการโดเมนอ่ะเขาสามารถซื้อให้เราได้ทันที แล้วเราก็สามารถครอบครองได้ทันทีนะครับ ผมว่าแบบนี้มันดีครับ เพราะว่าในอนาคตถ้าสมมติแอปมันโตแล้วมีผู้ใช้งานเยอะ แล้วโดเมนมันเริ่มมีความสำคัญเราค่อยไปซื้อโดเมนที่สวยๆได้ครับ มันไม่ใช่อะไรที่ต้องลงทุนตั้งแต่แรกเลยนะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นในเคสของ Enterprise Software นะครับ เพื่อนๆลองนึกภาพดูครับ ถ้าสมมติอยากสร้าง Enterprise Software ใช่ไหมครับ แล้วกลยุทธ์ในการหาลูกค้าครับ คือการให้ทีมฝ่ายขายหรือว่าให้เจ้าของติดต่อไปนะครับ อาจจะรู้จักกันอยู่แล้ว ถูกไหมครับ แล้วก็ชักชวนเขามาเช่าซื้อซอฟต์แวร์ตัวนี้ครับ โดเมนความสำคัญของโดเมนอ่ะมันลดลงไปเยอะเลยนะครับ ถ้าเราไม่ได้ยิง ad ถ้าเราไม่ได้จะให้คนมารู้จักแอปเราผ่านทาง Google หรือว่า Search Engine ต่างๆนะครับ ตัวโดเมนนะครับมันก็มีผลลดมีความสำคัญลดน้อยลงมา อันนี้ก็จะเห็นหลายแอปหรือหลายบริษัททำกันนะครับ พอเปิดมาเขาก็จะใช้โดเมนที่ง่ายๆ ที่อาจจะมีความคิดสร้างสรรค์นิดหน่อย อย่างเช่นเติมคำว่าแบบ get ชื่อแล้วก็ .com อะไรอย่างเงี้ยครับ คือนำความคิดสร้างสรรค์มาปรับให้ซื้อโดเมนได้ในราคาถูกครับ เพราะว่าโดเมนที่ชื่อไม่ได้เป็นคำเดียวหรืออะไรเงี้ยครับ มันก็จะไม่แพงมากถูกไหมครับ แล้วพอบริษัทโตก็ค่อยกลับมาซื้อโดเมนที่สวยครับ ซึ่งผมก็แนะนำให้ลูกค้าทำแบบนี้ไป แล้วก็ทุกอย่างก็โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะจัดการซื้อโดเมนตัวนั้นครับ หลังจากช่วงเช้านะครับ ช่วงบ่ายผมก็กะว่าจะทำเว็บไซต์ของเอเจนซี่ต่อนะครับ จริงๆผมก็อยากให้เว็บไซต์เนี่ยมันเสร็จพร้อมใช้งานไปแล้วนะครับ แต่ว่าบางอย่างมันใช้เวลานานกว่าที่ผมคิด อย่างเช่นต้องทักไปหาลูกค้าที่ผมกะจะเอารูปแล้วก็ชื่อเขามาใส่ไว้ที่เว็บไซต์นะครับ ผมก็อยากทักไปขออนุญาตเขาก่อน เพราะว่าเราก็เป็นการใช้ข้อมูลของเขาถูกไหมครับ อันนั้นก็ใช้เวลานิดนึง แต่ว่าตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็การปรับแต่งเว็บไซต์ให้มันสวยงาม ให้มันดูมืออาชีพ ให้มันดู smooth ให้มันดูเหมือนว่าเออคนทำมันคำนึงถึงคนใช้จริงๆนะครับ ก็ใช้เวลาระยะเวลาหนึ่งครับ ผมก็จะพยายามทำอันนั้นต่อ แต่ว่าก็อยากทำให้เสร็จให้เร็วที่สุด จะได้ไปโฟกัสเรื่องการขายแล้วก็การตลาดนะครับ สิ่งที่ผมมองว่ามันสำคัญกว่าในตอนนี้ครับผม นั่นแหละครับเพื่อนๆ ขอโทษถ้าพูดเร็วไปครับ พอดีเพิ่งดื่มกาแฟมา แล้วก็ตื่นเต้นอยากกลับมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าผมทำอะไรไปบ้างนะครับ ในช่วงที่หายไปครับผม น่าจะมีอัปเดตประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรเกี่ยวกับงานที่ผมทำหรือว่าเกี่ยวกับมุมมองของผมเรื่องเล่นฟิตเนสก็สามารถพิมพ์บอกผมมาได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม